กำลังเลี้ยวมาหน้าบ้าน
วนรถกลับมา ใช่แล้วก็วิ่งเข้าไปหยิบของไม่ถึง2
ครับ
นาทีแล้วเราก็ ออกมาหน้าบ้าน
ครับ
แต่พอออกมาหน้าบ้านเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีใครเลยไม่มีรถไม่มี
เดี๋ยววันนี้ นะเนี่ยผมคุยอยู่เนี่ยเป็นสายทางไกลนะครับเป็นจากรุ่นพี่ของทีมงานเดี๋ยวผมโทรแป๊บขออนุญาตโทรทางไกลนะครับผมให้เขาเล่า อันนี้ก็น่าจะคล้ายๆเอิร์ธหรือเปล่าเซนส์แรงนะเห็นผีนะคนนี้เหมือนกันรุ่นใหญ่อยู่ ได้ยินชัดเจนไหมครับ
ได้ยินชัดอยู่ครับ
โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวคิดเริ่มได้เลยนะเอาเป็นเรื่องที่คิดเจอนะครับ
ครับผมก็เริ่มเลยเนาะ
เริ่มเลยครับเริ่มเลย
ก็ต้องย้อนไปก่อนว่าเมื่อก่อนผมมีอาชีพเป็นทำเกี่ยวกับเครื่องไฟเวลามีงานบวชงานแต่งงานศพอะไรแบบเนี้ยครับก็จะต้องไปติดตั้งไฟเครื่องเสียงตามงาน
ครับ
แล้วคืนนั้นแล้วงานนั้นเป็นงานต้องไปตั้งตอนเย็น
ครับ
เสร็จแล้วก็จะกลับมาอาบน้ำแต่งตัวที่บ้านช่วงประมาณ2 ถึง 3 ทุ่ม
ครับ
ผมกับเพื่อน2คนก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาคัน
ครับผม
พอมาถึงระหว่างทางมันจะมี สี่แยกที่เป็นสี่แยกจากถนนรองอะครับเป็นถนนเส้นรองมีแต่
ครับผม
ทุ่งนามีแต่ป่ามันจะไม่มีบ้านคนแล้วก็
ครับ
ช่วงนั้นมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งครับเป็นเพื่อนของเพื่อนที่ขับมอเตอร์ไซค์มาเขาเดินเหมือนเขาเดินกลับบ้านคนเดียวครับแล้วก็เพื่อนผมด้วยความที่เห็นว่าเขาเนี่ยมาคนเดียวก็เลยชะลอรถจอดรถเพื่อที่จะถามว่าไปไหน
ครับ ครับ
ให้ไปส่งที่บ้านไหมอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ
แล้วเพื่อนคนนั้นก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรให้รีบกลับบ้านเลยไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เขากลับเองได้แต่ด้วยความที่เพื่อนผมเนี่ยคิดว่าไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันจะต้องมีปัญหามีเรื่องกับใครมาแน่นอนเลยไม่อยากให้เรายุ่ง
ครับ
ก็เลยบอกให้เรารีบกลับ ด้วยความที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกมากับกูอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวกูช่วย
ครับ
เดี๋ยวไปส่งที่บ้าน ก็เลยพาเพื่อนคนนั้นนะครับไปส่งที่บ้าน แล้วก็ได้ย้อนกลับมาทางเส้นเดิมเพื่อที่จะกลับบ้าน
ครับผม
อ่าฮะพอขับมาสักพักเนี่ยมันจะผ่านสี่แยกที่บอกอะครับพี่
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เลยมาประมาณ800เมตรครับมันจะมี งานประจำปีของตำหนักสักยันต์ตำหนักหนึ่งแล้วกัน
อ่าได้ครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นแบบเทศบาลเล็กๆมันก็จะมีงานประจำปีด้วยความที่เพื่อนผมเนี่ยมันก็ยังเป็นวัยรุ่นเนาะห้าวๆอ่ะ
ครับ
พอมันขับมาถึงงานตรงนั้นมันก็เบิ้ลรถเหมือนกับ
อืม
วัยรุ่นน่ะท้าทาย
ครับผม
พอเบิ้ลรถเสร็จแล้วมันก็ขับหนีออกมาแล้วปรากฏว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์ตามมา2คัน
อืม
อะฮะด้วยความที่ผมกับเพื่อนเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะมี โจรหรือใครก็ตามที่แบบตามมาหาเรื่องอะไรเงี้ย
อาจจะคอมเมนต์กันตั้งแต่งานแล้วใช่ไหม่
ก็เลยเหมือนกับ ใช
เออ
เราก็เลยเหมือนกับว่าพยายามที่จะ บิดหนีเพื่อดูว่ามันจะตามมาไหมแล้วสรุปก็ตามมาจริงๆ
อ่า
ตอนนั้นจะยังไม่เห็นคนนะครับจะเห็นเป็นแสงไฟหน้ารถแล้วก็จะเห็นเป็นเงาคนแหละแต่ว่าเราไม่เห็นหน้าตา
ครับผม
ก็ประมาณ3-4คนรถมอเตอร์ไซค์2คัน
ครับ
ฮะพอเรารู้ว่า2คันเนี้ยขับรถตามมาเราก็ขี่หนี แล้วมอเตอร์ไซค์2คันนั้นก็พยายามที่จะไล่เพื่อจะให้ทันรถเรา
ครับ
ระยะทางก็จากรถผมถึงรถคันที่ตามมาเนี่ยมันระยะทางประมาณ2เสาไฟครับไม่ไกลแล้วก็ไม่ได้ใกล้มาก
อ่า
แต่ว่ารถคันนั้นน่ะพยายามที่จะขับมาเพื่อที่จะให้มันกระชั้นเข้ามาเรื่อยๆ
เหมือนเร่งเครื่องเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอครับพี่
ใช่ครับใช่เหมือนกับว่าพยายามที่จะถ้าเป็นวัยรุ่นก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะมาตีหรือมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่เรามากัน2คนเนาะแล้วเหมือนกับทางนั้นมากัน3-4คนอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ครับ ครับผม
ใช่เราก็พยายามที่จะมาพอมันถึงแยกหน้าบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นแยกสี่แยกใหญ่แต่ว่ามันไม่มีรถแล้วก็ไม่ค่อยมีไฟ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเส้นตรงที่จะเข้าบ้านในระยะประมาณ800เมตร900เมตรมันจะเป็นถนนเส้นตรง
ครับผม
อะฮะพอเราขี่มาสี่แยกนั้นเราก็ขี่รถตรงเพื่อที่จะเข้าไปในบ้านเรา
ครับ
ก็หันไปมองก็ยังเห็นว่ารถคันนั้น2คันนั้นน่ะกำลังตามมาเดิม
อือหือ
ก็เหมือนกับไล่พยายามไล่เข้ามาเราก็ขี่รถเข้ามาพอจังหวะที่เราเนี่ยขี่รถมาถึงหน้าบ้านแล้ว บ้านผมนะจะอยู่ติดถนนเลยพอเราจอดรถหน้าบ้านก็จอดรถแล้วก็เลี้ยวรถเข้ามาเก็บในบ้านอย่างเงี้ยเราก็ยังเห็นว่ารถที่ตามมาเนี่ยขี่เลยหน้าบ้านเราไปแล้วก็กลับวกรถกลับมาอย่างเงี้ยขี่เลยไปแล้วก็พยายามวนรถกลับมา
อืม ครับผม
ด้วยความที่เรากับเพื่อนอะก็ยังเป็นวัยรุ่นเนาะเราก็เหมือนกับวิ่งเข้าไปหยิบของอะไรเงี้ยในบ้านที่จะแบบ
ก็คือ จะเอาไปเอาของมาลบแล้ว
เออออกมาใช่
ครับผม
ใช่เพราะว่าก็คือแบบโดนตามมานานอะเราก็แบบคล่องเหมือนกันว่าเออตามมายันหน้าบ้านเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ช่วงจังหวะที่เข้าไปหยิบของในบ้านเนี่ยไม่ถึงประมาณ2นาทีเนาะเพราะจอดรถเสร็จแล้วก็หันกลับไปก็ยังเห็นว่ากลุ่ม2คันนั้นน่ะขี่รถเลยไปแล้วก็กำลัง
กำลังเลี้ยวมาหน้าบ้าน
วนรถกลับมา ใช่แล้วก็วิ่งเข้าไปหยิบของไม่ถึง2นาทีแล้วเราก็
ครับ
ออกมาหน้าบ้าน
ครับ
แต่พอออกมาหน้าบ้านเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีใครเลยไม่มีรถไม่มีเสียงเพลงไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีแสงไฟอะไรสักอย่าง
อืมใช่เหรอ
คือมัน ใช่ครับคือทุกอย่างมันหายไปแบบไม่มีอะไรตามไม่มีอะไรผิดปกติอะครับ
แล้วบนถนนนั้นเราวิ่งออกไปดูไหม
ปกติแล้วเนี่ย วิ่งครับวิ่งไม่ต้องวิ่งอะเราเดินออกไปดูเพราะว่ามันเป็นถนนเส้นตรงอยู่แล้วใช่มันจะเห็นตั้งแต่หน้าบ้านถึงสี่แยกเลยแล้วยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยมันจะมีไฟทางโล่งมากมันจะเห็นรถเห็นแสงไฟ
ก็เห็นเลย อ๋อ
หรือไม่งั้นก็เราก็ต้องได้ยินเสียงท่อเพราะว่าตอนที่โดนไล่กวดมาเนี่ยมันจะมีเสียงท่อ
ครับ
รถดังมาก
ก็คือดังกว่าปกติก็เหมือนแต่งท่อมา
ใช่ครับมันจะเป็นท่อเหมือนท่อรถวัยรุ่นอะแต่พอเราวิ่งออกมาเนี่ยเราไม่เห็นทั้งแสงไฟ
ครับ ครับ
รถท้ายรถแล้วก็ไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงเครื่องรถอะไรเงี้ยไม่ได้ยินไม่เห็น
โอ้โห
อะไรเลย
ระยะเวลาไม่ได้นานเลยนะตอนระหว่างที่คิดเข้าไปเอาอะ
ใช่ครับ ครับ อาใช่ครับเหมือนกับว่าพอเราถึงหน้าบ้านเราเลี้ยวรถเข้าไปจอดแล้วเราก็หันไปมองเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย ขี่แล้วก็กำลังวนกลับมาเราก็เลยวิ่งไปเอาของเพื่อที่จะออกมา
อือหือ
ประมาณไม่ถึง2นาทีครับแล้วก็หายเลยไม่มีเสียง
โอ้โห
ก็เลยเข้าไปถามป้าที่อยู่ในบ้าน
ครับ
ว่าเห็นหรือได้ยินเสียงรถตามมาไหม
ครับ
ป้าบอกว่าได้ยินเสียงรถตามมาก็นึกว่าเพื่อนน่ะขับรถมาส่ง
อ่าฮะ
ใช่แต่ว่าไม่ได้เห็นคนได้ยินเสียงตามมาเฉยๆครับ
โอ้โห
มันก็เป็นเรื่องแปลกๆเป็นเรื่องไม่เชิงว่าเป็นเรื่องผีเนาะเพราะว่ามัน
ก็พิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมว่ามาผีหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่เจอ ใช่ครับใช่ๆก็อืม ก็ยังเป็นปริศนาตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนเนี้ยครับ นานมากตอนนั้นประมาณเรียนมต้นอยู่เลยครับ
โอ้โห โอ้นานแล้ว
ใช่ครับ แต่ว่าสี่แยกนั้นน่ะก็คือแบบมีอุบัติเหตุเยอะมาก
เป็น
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าเราไปโดนตั้งแต่ตรงสะพานที่เราไปรับเพื่อนไปส่งหรือว่า เราไปเบิ้ลรถตรงนั้น
โอ้ก็อาจจะเป็นเหมือนถ้ามองในรูปแบบเรื่องผีเรื่องวิญญาณก็อาจจะเป็นวิญญาณแถวนั้นที่เคยเสียชีวิตตรงนั้น แล้วก็มาตามคิด ก็ได้เนอะเราก็คิดไปแนวนั้นได้เหมือนกันนะเนาะ
ใช่มันคิดได้หลายแนวหรือเราจะคิดว่าเป็นวัยรุ่นตามมาจริงๆก็ได้
ใช่ จ้าผม
แต่มันแปลกตรงที่ว่าขาที่เราออกมา
ใช่
หน้าบ้านเนี่ยเราไม่เห็นทั้ง
มันไวมากไง
แสงไฟ ใช่ไม่ได้ยินเสียงท่อรถไม่เห็นคนไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ต่อให้ซัดแบบซิ่งหนีแบบกลับไปยังไงก็ต้องได้ยินเสียงท่อก่อนแหละ
ใช่ครับมันต้องได้ยินเสียงท่อมันต้องได้ยินเสียงท่อไม่งั้นก็ได้ยินแสงไฟท้ายรถ
เออ อือฮะ
ได้เห็นแสงไฟท้ายรถใช่ครับ
โอ้นี่ก็ประหลาดนะ
เป็นเรื่อง
อา
หาคำอธิบายไม่ได้
ใช่ครับหาคำอธิบายไม่ได้
ใช่ครับมันไม่ใช่มันก็ไม่การันตีว่าเป็นเรื่องผีแต่มันเป็นเรื่องแปลกๆที่เคยเจอมาใช่ครับ
ครับโอ้โห ก็ได้อยู่เลยนะ <laughs> เออ
สับสนเลยตอนนั้นก็คือ
ก็ต้อง เออ
อารมณ์กำลังจะแบบไปเตรียมของออกมาหายไปหมดเลย
เออเรื่องราวก็น่าสงสัย
ใช่ครับ เราเหมือนกับวัยรุ่นอะเหมือนกับว่าเฮ้ยมีคน ตามมายันหน้าบ้านเลยเนาะเราก็แบบเออด้วยความที่เราไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น
ใช่ใช่ครับผมเข้าใจ
ใช่ครับ
โอ้โหก็ โอเคก็เดี๋ยวต้องวันนี้ก็ขอบคุณคิดมากนะครับที่ นะให้โทรไปแล้วก็เล่าเรื่องหลอนๆให้พวกเราฟัง
ขอบคุณที่มาเป็นแขกรับเชิญพิ
ครับผม
<laughs> ก็หวังว่า
เศษ
ครับผม
EP หน้าคิดก็จะมีเรื่องเล่าต่อนะ
ก็มีครับแต่ว่า ก็ต้อง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเรียบเรียงก่อนเพราะว่าเหมือนกับครั้งนี้มัน
ได้ได้เดี๋ยวเราว่ากันทีหลังได้ครับ
ใช่
ค่ะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากนะครับวันนี้ครับครับผมครับสวัสดี
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ